โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนและเวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำให้ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับ
มาชมพิมพ์นิยมอีกองค์ครับหนึ่งบาท จะมีพายเงินด้วยนะนะครับจะมีพายเงินดูพระธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้นะ การเกิดสนิมออกไซด์ต่างๆนะครับ เป็นธรรมชาติ การยุบหดเหี่ยวแห้งนะครับของโลหะ สังเกตนะผิวจะเป็นผิวมะกรูดเลยนะครับ ผิวมะกาดฟองอากาศต่างๆธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับ ไม่ใช่หล่อฉีดหล่อเวียงนะครับนี่รอยก้านชนวน สวยงาม
อ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากกันจัดมองสั้นกันจัดมองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสาน
นะครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุบแผ่นดินให้เป็นซาวพวกกูไม่คิดลาวไปให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดว่าแค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งหรอกแต่นิยมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้
อยากได้พระดีพระสวยนะครับอ่า Hirun Amulet ได้นะศูนย์หกสี่เจ็ดหนึ่งหก เก้าเก้าสองสี่นะครับ นี่รอยเก็บเห็นนะ เนื้อปิ้นแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับตะไบออกนะครับ นี่เกิดจากการปิ้นตอนติดก้านชนวนนะครับ อยากได้พระสวยพระดี